Good morning. Good evening, everyone. Welcome to my channel. สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เป็นวันพุธ ลุงจรกับสุภาลักษณ์ทำงานในบ้านค่ะ ตอนช่วงเช้า รู้สึกว่าอากาศมืดครึ้ม แต่ฝนไม่ได้ตก อากาศครึ้มค่ะ ก็เลยช่วยลุงจรเอาผงมะรุมใส่ในแคปซูลค่ะ อันนั้นดูวิธีทำนะคะ เมื่อกี้นี้สุภลักษณ์เข้ามาไม่ทันค่ะ ตอนแรกๆก็รู้สึกว่าจะสับสน แต่ถ้าเราตั้งใจดูวิธีจะเข้าใจและทำได้ง่าย ใช้เวลาไม่ไม่นานค่ะ ผงมะรุมมีสรรพคุณต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ลอง search เข้าไปดูนะคะใน Google What is Moringa powder good for? ผงมะรุมมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้าง เท่าที่สัมผัสกับลุงจร ลุงจรประสบความสำเร็จ แล้วได้ผลมากที่สุดค่ะ ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดระบาด ลุงจรก็เริ่มรับประทานผงผงมะรุมเนี่ยค่ะ ใส่เป็นในแคปซูลแบบนั้น สามมื้อค่ะ มื้อเช้า มื้อกลางวัน เย็น ครั้งละสองเม็ดค่ะ ครั้งละสองแคปซูล ค่ะ ตอนแรกแบบนั้นนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆเสร็จแล้วก็เอาพิมพ์อีกชุดหนึ่งมาวาง ทีนี้ก็กำลังจะเอาไอ้ตัวนี้เอามาปิด เอามาเชื่อมกันค่ะ สีเหลืองอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ สีเหลืองบรรจุผงมะรุมเรียบร้อยแล้ว อันนี้สีแดงเรากำลังจะปิดค่ะ ตอนนี้กำลังเอาใส่ในแบบพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วเมื่อได้แล้วเราก็กลับด้านค่ะ แล้วก็ใช้ไอ้ตัวนั้นพิมพ์ตัวนั้นทับลงไป แล้วก็สุดท้ายก็จะได้แคปซูลที่บรรจุผงมะรุมที่สำเร็จแล้วเสร็จ นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม นี่คือความรู้ที่ได้จากลุงจรค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้สุภลักษณ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ